วันนี้จะพามาทานร้านบุฟเฟ่ต์ญี่ปุ่นย่านเพชรบุรีกันค่ะ ร้านอาโรอิซูชิ ร้านบุฟเฟ่ต์ญี่ปุ่นในคอนเซปต์ใจเขาใจเรา ร้านตั้งอยู่ในชั้น1ตึกทรูทองหล่อถนนเพชรบุรีนะจ๊ะ ดิฉันขอแนะนำว่าให้มารถสาธารณะนะจ๊ะ เพราะที่จอดรถมีไม่เยอะ ทางร้านมีบุฟเฟ่ต์3ราคา เริ่มต้นที่ 599 จริง ๆ ชุดเนี้ยก็อิ่มจุกแล้วสำหรับคนชอบกินปลา แต่ถ้าใครชอบแบบเนื้อวากิวฟัวกราก็แนะนำเป็น 899 อันนี้คือฟินกำลังดี แต่ถ้าใครอยากได้พรีเมียมสุดแนะนำเลยกับ 1,199 บาท จัดเต็มทุกเมนู อ๋อ แต่สั่งมาแล้วถ้าทานไม่หมดโดนปรับนะจ๊ะ ร้านนี้น้ำอัดลมเป็นโค้กด้วยแกดี ซูชิเนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคา ข้าวน้อยข้าวเยอะบอกทางร้านได้เลย อยากได้แบบไหนซาซิมิก็ค่อนข้างสดใช้ได้ทีเดียวหั่นมาหนาๆเลยแก นอกจากซูชิซาซิมิแล้วเขาก็จะมีจานร้อนเมนูอื่นด้วยนะแก มันปูมิโซะคือดีกินกับข้าว เกี๊ยวซ่าก็คือเกี๊ยวซ่า เมนูนี้แนะนำเลยแกกับไส้ทอด ปลาเงินทอด อันนี้ก็ต้องสั่งนะซาซิมิรวมคือจานใหญ่มากบอกเลย ซูชิเนื้อวากิวค่ะแนะเทมปุระก็ดีมากแก ร้านนี้ทำเนื้อทุกอย่างได้ดีมาก ทั้งเนื้อปลา เนื้อวัว เนื้ออะไรก็ตาม รวมถึงของทานเล่นปีกไก่ทอดยำแซบวากิวอันนี้คือสุดต้องสั่งนะแก ซูชิอย่างอิคุระก็สดกรอบเด้ง หรือจะปลาไหลซาบะดองปลาไหลก็มีทั้งปลาไหลทะเลปลาไหลธรรมดา ทานคาวแล้วก็ต้องทานหวานต่อนะจ๊ะ จะทานไอศครีมเปล่าๆก็ไม่ได้ก็ต้องใส่เครื่องด้วย แต่วันนี้ขอจัดเปล่าๆนะเพราะกินอิ่มมาก ยังไงวันนี้ก็ไปก่อนแล้ว ใครตามมาตำแล้วก็มารีวิวด้วยนะ บ๊ายบาย